นะฮะก็ได้กล่าวขอบคุณทางพี่น้องชาวชลบุรีที่ได้มีน้ำใจมาในครั้งนี้
ตอนนี้เราอยู่กับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับ จะมาถามบรรยากาศนะครับว่า ตั้งแต่ทางเข้ามาครับตอนตั้งแต่ เริ่มเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยแล้วเห็นสถานการณ์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วคิดว่าเราจะต้องเจออะไรอีกบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วจากที่รายงานมาไม่ได้หนักขนาดอย่างที่เขาพูดนะครับแต่พอมาถึงจริงเนี่ยหนักกว่าที่เขาพูดอีกนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยส่งทีมงานเทศบาลแสนสุขมาสำรวจเส้นทางอยู่แล้วก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยยังไม่ท่วมขนาดนี้ตอนที่เรามาเมื่อกี้ก็ตุ้มๆต่อมๆนะครับที่เราจะนำเรือกับของมาช่วยเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าเห็นใจมากเพราะว่าขนาดเรามาแค่แป๊บเดียวเรารู้สึกว่าเขาจะอยู่กันยังไง ก็คิดว่าสิ่งที่ชาวแสนสุขนำมามอบวันนี้เป็นมีประโยชน์อย่างมากนะครับก็อยากจะให้ชาวแสนสุขเราภูมิใจนะว่าเรามีส่วนช่วยและเป็นส่วนช่วยอย่างมากเนื่องจากว่าเรานำส้วมซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากแล้วก็เรือนะครับนำมาช่วยเขาเนี่ยเขาต้องการแล้วก็รู้สึกเป็นปลื้มแต่คิดว่าคงไม่หยุดแค่นี้นะครับวันนี้เราเห็นสภาพมาสภาพเองแล้วเราก็อยากจะให้ช่วยต่อไปก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากชาวแสนสุขเนี่ยก็ให้มาร่วมกันบริจาคหรือฝากสิ่งของไว้ที่เทศบาลหรือว่าจุดบริจาคต่างๆที่เราได้แจ้งไว้นะครับเพื่อที่เราจะมารอบ2รอบ3รอบ4ต่อไปนะครับ
และอีกสิ่งหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดเลยคือส้วมกระป๋องนะฮะตรงเนี้ยความพิเศษของนายกเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ วิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านนายก อธิบายนิดนึงนี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคือส้วมกระป๋องเป็นส้วมสนามเลยครับยามฉุกเฉินนะครับ ที่ท่านนายก
เนี่ยโรงงานท็อปเวิลด์ทำมาให้ดูนะครับซึ่งเป็นโรงงานคนสนิทกันนะครับอยู่ที่เขาสามมุกก็นำมาเสนอเมื่อสักวันที่30
ทำมา
กันยาพอผมเห็นเสร็จก็อย่างนี้น่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยสั่ง ไปนะครับรวมถึงเจ้าของโรงงานก็บริจาคมา มากมายนะครับแล้วก็เราสั่งไป 2,000 กว่าก็จะนำไปแจกพี่น้องที่จะใช้นี่เรานำไปแจกที่ลพบุรีแล้ว300นะครับแล้วก็แบ่งไปที่ปราจีนที่อื่นหลายๆที่ ก็วันนี้ก็เป็นที่อยุธยาเนี่ยจะนำมา 2,400 ถังนะครับที่จะนำไปใช้
ก็คือถ้าเอาไปใช้ที่บ้านตอนนี้ใช้ได้เลย
ก็ ใช้ได้นะรับน้ำหนักได้90
นะครับ
กิโลเลย
เนี่ย
น้ำหนัก90แล้วเราก็จะมีถุงเนี่ยสแปร์ให้อีกคนละ30 ชุด
นะ
เพราะฉะนั้นก็อยู่ได้นานครับหลายวัน
พอถ่ายหนักปุ๊บมาแล้วห่อให้ดีนะครับแล้วผูกนะฮะ
ห่อนะครับแล้วก็ไปเก็บเป็นที่เป็นทางไว้ ใช่ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมแล้วใบหนึ่งแค่80 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเพราะโรงงานเนี่ยเขาไม่คิดค่าแรง นะครับถ้าคิดค่าแรงก็ไม่เกิน100 บาท
ยังไงติดต่อทาง เทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้นะครับ
เทศบาลได้ครับเราจะเป็นผู้ประสานให้นะครับเพราะยังไงต้องใช้อีกเยอะนะครับอันนี้ก็เอาไว้ดู
งั้นเดี๋ยวนายกจะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ
ด้านไงข้างไหนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนี่คือชาวบ้านเป็นไงบ้างครับข้างในนั้น
ก็ น้ำมันก็ลึกอะครับพี่
ลึกขนาดไหนครับ
ลึกลึกมากไหม
ถ้าทางเข้านี่ก็นี่ครับ
แค่อกเลยเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้มีเรื่องอะไรที่เราอยากจะให้ทางราชการช่วยเหลือบ้าง ห้องน้ำห้องท่า
ห้องน้ำเข้าได้ครับ
ครับ แล้วอาหารการกินเนี่ยเป็นไงบ้าง
มันก็ไม่มีครับ ต้องพายนี่ออกมาซื้อ
เราต้องออกมาซื้อแล้ว
ต้อง
ครับ
ตอนนี้เป็นไงแพงไหมตอนนี้
มาซื้อ
มันก็ขึ้นบาท2 บาทแล้วครับ
อืมแล้วไอ้
ต้อง เอาเรือเราทำเองเนี่ยนะ
ครับ ต้องพายนี่ออกไปซื้อแล้วเดินข้ามฝั่งนู้นไปเคหะอีกทีไปซื้อที่นู่น
อ๋อ
ช่วงนี้คือ
แล้วถ้าด้านในไม่มีถุงยางชีพอะไรไปแจกมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ
มันไม่มีหมายความว่าเขาไปไม่ถึงหรือว่า
ผมอยู่แค่ตรงนี้เองครับ อยู่ที่ห้องเย็นน่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครเข้าไป
แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้นี่มันจะลึกกว่านี้ไหม ในส่วนของระดับน้ำ
ของห้องเย็นนั่นแหละครับ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ย
น้ำเนี่ยครับ
ที่ระดับเข้าไปเนี่ยระดับน้ำแค่นี้
ลึกเหมือน
3 เมตร4 เมตรได้ไหม
ได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห
ครับโชคดีนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านเจริญทรัพย์นะครับแต่คุณพี่นี่อยู่อาศัยอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อหนูอยู่เกาะหมู่ไอ้บ้านเกาะหมู่สี่ค่ะอยู่ข้างนอกค่ะ
อยู่นอกครับแต่ตอนนี้พื้นที่ตั้งแต่ตรงนี้ไปนี่ถึงหมู่4ของพี่เลยเนี่ยท่วมหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ทั่วหมดเลยค่ะ
สภาพภายในเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อมันก็เละ <laughs> มันขนของออกไม่ทันนะพี่มันก็แบบไงอะท่วมหมดอะ ก็เอาชีวิตรอดกันออกมา
น้ำมาเร็วมากไหม
มาเร็วมากค่ะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องการอยากได้มากที่สุดคืออะไรครับ
คืออาหารแห้งพี่แบบไงพอประทังชีวิตไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าน้ำจะลดอ่ะ
คาดว่า อีกนานสักเท่าไหร่เนี่ยในความคิดเราอะ
หนูคิดว่าประมาณ 2 เดือนกว่าๆพี่เพราะว่าน้ำข้างนอกมันยังไม่ลงเลยอ่ะ คืออยู่ทรงตัวจริงแต่ว่ามันยังไม่ลงอ่ะ
แล้วเด็กๆที่อยู่เนี่ยตอนนี้เขาอาศัยอยู่ยังไงบ้างไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็คืออยู่ข้างถนนกันนะคะพี่ที่เห็นมาน่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มตอนนี้มาถึงพื้นที่แล้วครับตอนนี้จะให้กล่าว สิ่งที่เห็นหน่อยครับตอนนี้เป็นไงครับความรู้สึก
ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็มีแต่น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่มีเรือหรือว่าติดอยู่ที่บ้านไม่สามารถไปไหนได้เลยเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยต้องการความช่วยเหลือของทุกๆคนจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่วันนี้เพราะว่าเทศบาลแสนสุขเรามางวดนี้มันได้แค่ชั่วคราวนะครับอยากจะต้องเราคงต้องมาอีกหลายรอบไม่ว่าจะช่วงน้ำยังอยู่หรือน้ำลดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอรบกวนทุกคนเลยนะครับคนแสนสุขเนี่ยขอให้สละบางอย่างที่ท่านสละได้เราไม่เดือดร้อนนะครับอยากจะให้มาช่วยกันตลอดนะครับแล้วก็โดยที่เทศบาลแสนสุขเราจะเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดนะครับคราวนี้อยู่อยุธยาเราคงต้องกลับมาอีกหลายครั้งหลายครานะครับแล้วเราก็เห็นใจชาวบ้านมากๆอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยกว่าจะมาก็ต้องนั่งเรือมานะครับแล้วบางคนไม่มีเรือก็ต้องรอถ้าเกิดไม่มีของมาส่งเนี่ยก็ต้องอดอยากเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาเห็นกับตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกแย่นะครับที่เขาเดือดร้อนมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยต้องขอบคุณชาวแสนสุขทุกคนนะครับที่เราได้บริจาคของมากมายนะครับรวมถึงเงินแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นส้วมแล้วก็เรือในวันนี้ได้ประโยชน์มากครับ เราคิดว่าบุญนี้ก็อยากจะให้กลับไปที่ชาวแสนสุขที่ร่วมมือกับเราทุกคนแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่น้องๆเทศบาลแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มาในทริปนี้ด้วยกันนะครับก็อยากจะให้มาอีกครั้งหนึ่งโดยสามารถบักผ่านบอกมาตัวผมหรือที่เทศบาลตลอดเวลานะครับ
แล้วตอนนี้อยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอยากจะให้ท่านรองผู้ว่ากล่าวอะไรกับพี่น้องชาวแสนสุขแล้วก็พี่น้องชาว จังหวัด
ครับ ผมก็ซาบซึ้งในน้ำใจของท่านสนธยาคุณปลื้มและคณะนะครับรวมทั้งนายกอบจ.จากชลบุรีและพี่น้องชาวชลบุรีที่ได้นำเรือนำสิ่งของมามอบให้กับเราชาวพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งประสบอุทกภัยเนี่ยผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านณรงค์ชัยด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ บุญกุศลเนี่ยได้ตอบแทนท่านนะครับให้มีความสุขด้วยนะครับแล้วก็เราก็ขอขอบคุณไว้โอกาสนี้ด้วยครับเป็นอย่างสูงครับ
ต่อด้วยครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ค่ะก่อนอื่นในตัวดิฉันต้องขอบคุณ อดีตคณะท่าน รัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มนะคะพร้อมด้วยนายก ณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลแสนสุขและนายกวิทยาคุณปลื้มนายกอบจ.ชลบุรีครอบครัวคุณปลื้มและคณะทีมชลบุรีนะคะซึ่งน้ำใจอันประเสริฐนี้ ดิฉันซาบซึ้ง ต่อจะ อย่างยิ่งขอขอบคุณเป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประชาชนราษฎร ที่รับสิ่งของทุกสิ่งอย่างจากคณะชลบุรีนะคะครอบครัวคุณปลื้มและคณะทีมงานการที่บรรเทาทุกข์ให้พวกเรานี้ก็ขอให้ครอบครัวของท่านจนมีสิ่งที่ดีและชาวชลบุรีอย่าให้มีความทุกข์มีแต่สิ่งที่ดีในชีวิตและครอบครัวตัวพวกเราจะ กราบขอบคุณซาบซึ้งที่สุดในน้ำใจของท่านนะคะตัวดิฉันเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะคะพวกเราและก็จะสู้ต่อไปและจะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้อย่างดียิ่งค่ะกราบขอบคุณน้ำใจทุกสิ่งอย่างจาก ทุกๆภาคส่วนทั้งคณะรัฐบาลและหลายๆคณะที่มาจากสู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะความซาบซึ้งนี้ดิฉันจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนราษฎรรับทราบภายหลังต่อไปอย่างทั่วถึงนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เราพักกันสักครู่แล้วไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศคิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้ลงพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข เพื่อตรวจสอบพื้นที่ก่อสร้างถนนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข ได้แก่บริเวณซอยบูรพาแมนชั่น ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวกุ๊กกิ๊ก บริเวณถนนเปรมใจราษฎร์และบริเวณซอย 9 ถนนบางแสนสาย 2 พร้อมทั้งร่วมพบปะพูดคุยกับชาวบ้าน ที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนจากการวางท่อระบายน้ำและการทำถนน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เข้าใจและยินดีที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้เข้ามาทำถนนให้ โดยนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เร่งกำชับกับผู้รับเหมางานและผู้เกี่ยวข้องให้เร่งทำถนนต่างๆให้แล้วเสร็จตามแผนงานเพื่อความสะดวกกับชาวบ้านในพื้นที่ต่อไป ศาสตราจารย์นายแพทย์สมพล พงไทย อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิชิต ชีวเรืองโรจน์ รองประธานราชวิทยาลัยโสต สอ นาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับนายพิสุทธิ์ ปิตานุสรณ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ทำพิธีลงนามเปิดศูนย์โสตพัฒนาในโครงการบูรพาคืนเด็กโสตสู่สังคม ณ โรงแรมเทาทอง มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งอาจารย์นายแพทย์ธนรัตน์ อิ่มสุวรรณศรีประธานโครงการได้จัดทำขึ้นเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพการได้ยินกลับสู่สังคมปกติอีกครั้ง ซึ่งทางศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ งานโสต สอ นาสิกคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาได้ประสบความสำเร็จในการผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมให้กับผู้ป่วยเป็นครั้งแรกของภาคตะวันออก โดยมีแผนฟื้นฟูสมรรถภาพการได้ยินเพื่อให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสการศึกษา โดยศูนย์โสตพัฒนาตั้งอยู่ที่อาคารศรีนครินทร์ชั้น 1 โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา มีผู้ได้รับการรักษาจากโครงการนี้หลายคน เช่น ร้อยตำรวจเอกสุพจน์ พัชรพร ที่ไม่ได้ยินถึง 13 ปี กลับมาได้ยินอีกครั้ง
และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการสวัสดีบางแสนแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีเรื่องอยากจะร้องเรียน รวมถึงค่ะมีเรื่องที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถส่ง SMS ค่ะเข้ามาได้ที่ 4221300 พิมพ์ TB และตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งของเราค่ะทางฮอตไลน์สายด่วน 1132 รวมถึงกับช่องทางสุดท้ายด้วยสามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเราไม่ทันค่ะก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังกันได้แล้วนะคะทาง www.chonburimedia.com คลิกเข้าไปกดไลค์กดถูกใจกันได้ที่รายการสวัสดีบางแสนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะอย่าลืมค่ะมาร่วมกันบริจาคนะคะร่วมปันน้ำใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยการมาบริจาคตามจุดรับบริจาคต่างๆด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล